สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาร์เบนซ์โปรโมชั่นนะครับ วันนี้บาร์ก็จะมารีวิวรถยนต์ GLC เครื่องยนต์ใหม่นะครับ จากเดิมนะครับ GLC จะผลิตเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แต่วันนี้นะครับ ได้เปิดตัวเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เป็นเทคโนโลยี Hybrid Plug-in นะครับ รถอยู่ข้างๆผมนี้แล้วนะครับ เป็นรุ่น GLC 300e AMG Dynamic นะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับผมสำหรับเครื่องยนต์ GLC 300e AMG Dynamic คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2,000 ซีซีนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 211 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงอยู่ที่ 122 แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะครับ สามารถให้กำลังสูงสุดได้ถึง 320 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นแรงม้าและแรงบิดที่ให้กำลังมหาศาลนะครับ เทียบเท่ากับรถสปอร์ตเลยนะครับ มาพร้อมกับระบบเกียร์เดินหน้า 9 จังหวะนะครับ หรือ 9G-Tronic นะครับ เพื่อเพิ่มความ smooth ในการเปลี่ยนเกียร์มากยิ่งขึ้น และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันให้ดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับการดีไซน์ด้านหน้าของ GLC 300e AMG Dynamic นะครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็จะเป็นกระจังหน้า Diamond Grille การดีไซน์รูปแบบใหม่เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับสำหรับโลโก้ที่หน้ากระจังนะครับ จะมีระบบ Distronic ซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบทำงานร่วมกับระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ ถ้ารถคันข้างหน้าเราเบรกนะครับ รถเราก็จะทำการเบรกให้โดยอัตโนมัติ ถัดมาในส่วนของไฟด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ Multi Beam เป็นไฟรุ่นท็อปสุดของ Mercedes-Benz ในขณะนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟสูงอัตโนมัตินะครับ หรือไฟเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัย รวมถึงระบบ Ultra Range High Beam เพิ่มแสงสว่างไกลสูงสุด 650 เมตร ถัดมาจะเป็นในส่วนของการดีไซน์กันชนนะครับ จะเป็นกันชนดีไซน์แบบ AMG Body Styling ด้านล่างของการกันชนนะครับ จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราและความสปอร์ตได้อย่างลงตัวนะครับ ครับผมสำหรับการดีไซน์ด้านข้างนะครับ ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็ก AMG ขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นการดีไซน์เป็นแบบก้านแบบ Y spoke นะครับ หรือก้านตัว Y ข้างในจะเป็นล้อสีดำแล้วก็ตัดหน้าด้วยสีเงินนะครับ ขนาดหน้ายางนะครับจะอยู่ที่ขนาด 255 45 R20 นะครับ เท่ากันทั้ง 4 ล้อนะครับผมในส่วนถัดมานะครับจะเป็นแก้มบังโคลนด้านข้างนะครับจะมีการตกแต่งด้วยป้ายโลโก้ว่า EQ Power นะครับซึ่งบ่งบอกถึงเป็นเทคโนโลยี Hybrid Plug-in นั่นเองนะครับ ในส่วนของประตูนะครับจะมีการตกแต่งที่มือจับด้วยคิ้วโครเมียมนะครับซึ่งจะมีระบบ Keyless Go ที่อำนวยความสะดวกในการเข้าออกรถนะครับไม่ว่าจะการปลดล็อกด้วยมือสอดนะครับและการ ล็อกรถแค่เพียงปลายนิ้วนะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้าออกนั่นเองนะครับส่วนด้านล่างนะครับชายกันชนด้านข้างจะมีการตกแต่งด้วยบันไดสแตนเลสนะครับพร้อมกับยางกันลื่นสีดำนะครับเพื่อให้การขึ้นลงของเราสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ครับผมสำหรับด้านท้ายของ GLC นะครับ บนฝากระโปรงนะครับจะมีการตกแต่งด้วยโลโก้ชื่อรุ่นนะครับ GLC 300e ด้วยโครเมียมเงานะครับสีเงิน ส่วนทางด้านขวามือนะครับจะมีโลโก้ 4MATIC ซึ่งบ่งบอกว่ารุ่นนี้นะครับได้เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ ซึ่งณปัจจุบันนะครับ GLC ที่เป็นทรง SUV จะมีรุ่นนี้เพียงรุ่นเดียวที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ในส่วนของไฟนะครับ ไฟรุ่นนี้จะได้เป็นไฟดีไซน์ใหม่นะครับ จะเป็นลักษณะ 2 ดวงนะครับ ซึ่งเป็นระบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วย ครับผมในส่วนของกันชนนะครับ จะเป็นการออกแบบในฉบับของ AMG นะครับ ซึ่งจะได้การตกแต่งด้วยท่อคู่นะครับ ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นการใช้โครเมียมเข้ามาเพื่อเพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนด้านล่างสุดของชายกันชนนะครับ จะมี diffuser นะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงาม แล้วก็ในเรื่องของการลู่ลมด้วยนะครับ ถัดมาตรงกลางโลโก้นะครับ เราจะเห็นว่า มีกล้องซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งกล้องสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตามการใช้งานเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เพื่อป้องกันในเรื่องของฝุ่นที่จะสามารถบดบังหน้ากล้องได้นั่นเองนะครับ และความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับรถ SUV แบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าต้องมีระบบฝากระโปรงท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราถือสัมภาระมาเยอะๆนะครับ สามารถใช้เท้าสอดด้านกันชนด้านล่างนะครับ เพื่อให้ฝากระโปรงเปิดขึ้นนั่นเองนะครับ รวมถึงการปิดด้วยครับ และกันชนทางด้านขวามือนะครับ จะมีช่องปลั๊กอินนะครับ สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ เพียงแค่กดเปิดฝานะครับ และเปิดฝาปิดกันน้ำนะครับ เสียบที่ชาร์จเข้าง่ายๆ สะดวกแค่นี้เองครับ การชาร์จ 1 ครั้งสามารถทำให้เราวิ่งด้วยระบบไฟฟ้า ได้สูงถึง 50 กิโลเมตรเลยครับผม และที่เก็บสัมภาระสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น รถที่มีแบตเตอรี่อยู่บริเวณด้านท้ายรถนะครับ แต่ว่าเราสามารถเก็บของได้อย่างเหลือเฟือ ด้านท้ายเราสามารถ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้เพียงแค่ปรับเบาะพับ เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองครับ ง่ายๆนิดเดียวครับ ในส่วนของภายในรถ GLC 300e AMG คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตกด Start นะครับ ปุ่ม Start จะอยู่ทางด้านขวามือของพวงมาลัยนะครับ ที่เราสังเกตได้เห็นเลยนะครับ ว่าจะเป็นเรือนไมล์ที่มีโลโก้ EQ Power ซึ่งบ่งบอกถึงเทคโนโลยี Hybrid Plug-in แล้วก็ตัวเรือนไมล์รุ่นนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอดิจิตอล ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ ไม่ว่าจะเป็น Sport Classic Progressive ในส่วนด้านล่างถัดมานะครับ เราจะเห็นพวงมาลัย พวงมาลัยอันนี้ให้มาเป็นในแบบ AMG เลยนะครับ จะมีลักษณะที่ด้านท้ายจะเป็นการตัดตรง แล้วก็ยังมีระบบไฟฟ้า ไม่ว่าจะการปรับขึ้นลงเดินหน้าหรือถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แผงด้านข้างประตูเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของ ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ขึ้น ลง เดินหน้าถอยหลัง ปรับรองน่อง ปรับพนักพิง และก็หมอนศีรษะ มาพร้อมกับบันทึกตำแหน่ง ที่นั่งได้สูงถึง 3 ตำแหน่งนะครับ ส่วนถัดมาด้านหน้าของแผงประตูนะครับ จะมีในส่วนของลำโพง Burmester เพื่อเพิ่มความสวยงามด้วยอย่างหนึ่ง และก็คุณภาพเสียงที่ดีกว่าปกติ นะครับ ถัดมาในเรื่องของการดีไซน์คอนโซลนะครับ จะมีการ หุ้มด้วยหนังและเดินตะเข็บสีเทา นะครับ หน้าจอจะมีลักษณะใหม่เป็น Mercedes-Benz User Experience จะมีระบบ AI นะครับ ที่คอยประมวลผลการขับขี่ของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เราสามารถทัชสกรีนบนหน้าจอได้นะครับ เพื่อเพิ่มความอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ขับขี่นะครับ ด้านล่างถัดมาก็จะเห็นช่องแอร์ที่เป็นลักษณะทรงกลม และสามารถปรับ อุณหภูมิได้ 2 โซนนะครับ ในส่วนของแผงคอนโซลตรงกลางนะครับ จะมี trim การตกแต่งที่เป็นลายไม้ นะครับ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถแฝงด้วยไฟ Ambient Light ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็แผงควบคุมตรงกลางนะครับ จะมี Dynamic Select โหมดแรกนะครับ จะเป็นในโหมดของ Eco เพื่อการประหยัดน้ำมันนะครับ Battery Level รักษาระดับแบต เพื่อใช้ในยามที่ต้องการ แล้วก็โหมด Electric เป็นโหมดการใช้ไฟฟ้าล้วนเพียวๆนะครับ โหมด Comfort นะครับ จะเป็นโหมดการขับขี่ที่เน้นความนุ่มนวล โหมด Sport ครับ จะเน้นในเรื่องของการขับขี่ที่สนุกมากขึ้น และโหมดสุดท้ายครับ จะเป็นโหมด Individual สามารถปรับแต่งตามการใช้งานของเราเองได้เลยครับ ส่วนแผงตรงกลางนะครับ จะมีตัว Touchpad ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เราสามารถเลือกที่จะ Touch ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับช่องเก็บของนะครับ จะมี USB Type C ให้ 2 ช่องนะครับ สามารถเสียบสายเพื่อรองรับการใช้งาน Apple CarPlay ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map JOOX Spotify หรือ YouTube ที่เป็น Music ได้ด้วยนะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ วัสดุหนังที่ใช้หุ้มเบาะนะครับ จะเป็น วัสดุ Artico Leather นะครับ เป็นหนังสีดำแล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีเทา เพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวเบาะนะครับ ส่วนด้านบนนะครับหลังคาแก้ว ออปชันนี้นะครับ สามารถเปิดปิดม่านด้วยระบบไฟฟ้า รวมถึงการเปิดซันรูฟด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมสำหรับด้านหน้าแผงควบคุมด้านบนนะครับ จะมีในส่วนของ Emergency Call นะครับ เพื่อช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีระบบ Mercedes Me Connect นะครับ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถผ่านมือถือได้เลย รวมถึงการเปิดแอร์ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ จะให้ความรู้สึกปลอดโปร่งด้วยนะครับ เพราะอาจจะมาจากในเรื่องของการที่มีหลังคาแก้ว นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหลังตรงกลางนะครับ จะมีช่องแอร์นะครับ สามารถเปิดปิดแล้วก็ปรับทิศทางลมแอร์ได้ ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะมีที่ชาร์จ USB Type C ให้อีก 2 ช่อง แล้วก็ที่จุดบุหรี่ให้อีกช่องหนึ่งนะครับ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ที่เท้าแขนจะมีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับ รวมถึงช่องเก็บของตรงกลางด้วย ในส่วนของการดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็น trim การตกแต่งลายไม้เหมือนกัน แล้วก็มีลำโพง Burmester เหมือนแบบด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็มีไฟ Ambient Light ที่ปรับ ตามแบบของด้านหน้าเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวม่านที่เป็นบังแดดให้นะครับ เป็นไงบ้างครับ กว้างสะดวกสบายจริงๆครับ เป็นยังไงครับสำหรับ GLC 300e AMG Dynamic คันนี้ครับ ต้องบอกว่าสวยแรงประหยัดน้ำมัน แล้วก็อำนวยความสะดวกมากมายเลยครับ ครับผมแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ สามารถทำความเร็วสูงสุดถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งจะมากกว่า Plug-in Hybrid รุ่นอื่นๆนะครับผมและที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับในเรื่องของราคานะครับ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 3,749,000 บาทนะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับผมเรายินดีมีบริการเอารถทดลองขับ ไปถึงบ้านลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับติดต่อ 080-284-6149 ครับผมบาสครับ หรืออีกท่านหนึ่งนะครับ 091-070-1022 ครับ น้องออนนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเรานะครับผมยังไงช่วยขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพจเบนซ์โปรโมชั่นของเราด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ